สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะวันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะยามเย็นๆนะ เย็นของแท้เลย FC นะ เย็นจะค่ำเลยนะครับ นะพอดีว่า ผมก็เพิ่งตื่นนอนฝนก็เพิ่งหยุดนะไม่รู้ว่ามันตกตอนไหนนะครับ แต่มันก็ยังลงเม็ดอยู่หน่อยๆนะมันก็ไม่ได้ลงแรงมากนะครับ เห็นว่ามันยังแบบสลัวสลัวมันยังไม่ได้มืดสักทีเดียวแต่จริงๆอ่ะตอนนี้มัน 5:56แล้วนะ คือตอนนี้มัน 5:56 นาทีเนาะ5 โมงเย็นอ่ะ มาคันเนี้ย FC ก็ดู ถึงมันจะมืดแต่ฟ้ามันยังสลัวสลัวผมก็เลยตัดสินใจเดินมานะครับ นี่จะเป็นหน้าฝนเนี่ยโอ้ยมาเดินเนี่ยเหรอสบาย นะ สบายหรือแหละนะ แสงมืด มืด มืดไปใหญ่ ผมกำลังปรับแสงช่วยนะ FC นี่คือผมเบิ้ลแสงเยอะๆนะ พออยากให้ FC เห็นสว่างสว่างไง นี่พูดตรงๆนะเพิ่งมารู้ว่าใช้โทรศัพท์มา ตั้งแต่ถ่าย YouTube อะใช้โทรศัพท์มา3เครื่องเพิ่งจะรู้ว่ามันสามารถเบิ้ลแสงได้ เราไม่รู้ ถามว่าผมรู้ได้ไง ก็ตอนที่ผมซื้อไอ้ Oppo A3 เครื่องนี้แล้วอ่ะ แล้ววันนั้นผมถือไอ้ Oppo A3s มาถ่ายคลิปแล้วผมก็ไปแตะจอแล้วผมดันเฮ้ยทำไมแสงมันเพิ่มวะเฮ้ยแตะไงก็เลยขยับขยับอ๋อ แม่งเอ้ยแม่งเบิ้ลแสงได้ ใช้โทรศัพท์มันตั้งนานเพิ่งรู้เบิ้ลแสงได้แม่งปึ๊กจิ๊บหายเลย <laughs> นะ จริงๆนะ FC จะคอมเมนต์ยังไงก็ได้นะ แต่ว่าเนาะคนไม่รู้ก็ไม่รู้เลยนะครับ พอรู้แล้วก็ทำใหญ่เลยนะ นี่ก็เวลานอนเคลื่อนนี่ก็ผมมานอนตอนไหนไม่รู้เนี่ย งั้นจะนอนตอนหลัง70 โมงแล้วมั้งนะ นี่ผมก็เพิ่งมาตื่นตอน5 โมงกว่าๆนี่แหละ ก็เลยคิดว่าเลทระหว่าง5 โมง 5 โมงครึ่ง เพื่อนอีกคนนึงจะโทรมา ถ้าว่าจากที่เคยเล่ากับเพื่อนคนที่สองที่จะโทรมามันกลับมาบ้านไง หรือไม่รู้มันเคลียร์กันที่บ้านได้ก็ไม่รู้นะมันก็เลย ไม่ได้โทรมาคงกลับแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆมันบอกมันกลับวันนี้ แต่ว่า เขาจะให้ไปเซ็นเอกสารอะไรมั้งแล้วลูกทั้งหมดไง วันนี้ก็ต้องไปอะไรนะลอยอังคาร อันเนี้ยบุญร้อยวันพ่อมันนะ แล้วก็วันจันทร์ก็ไปเซ็นแล้วก็กลับนะแต่ผมไม่รู้อะทำไมมันยังไม่โทรมานะที่จริงมันต้องได้โทรมาแล้ว หรือมันกลับไปแล้วก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่า เดี๋ยวผมไปเลาะผมก็เข้าบ้านนะ สำหรับผมเนี่ยเลาะนิดๆหน่อยๆก็พอเอาเฮ้ย วันนี้ไอ้โจเข้าป่ามันเองเลยวะ FC โอ้ เหมือนโจมันรู้งานไป <laughs> แต่โจรู้ผิดวันนะโจนะ โจรู้ผิดวันไปหน่อยนะ ฝนมันเปียกก็โจรู้ป่ะ <laughs> โจเอ้ย โจรู้งานผิดวันแล้ว โจรู้งานผิดวันแล้วโจอะ ก็ยังว่าเนาะ วันเวลาก็ผ่านไปนะ ผ่านไปเรื่อยจริงๆเลย นะ แล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมานะ นี่ก็ เหลืออีก นะ1 เดือนสุดท้ายนะครับนะ1 เดือนสุดท้ายก็จะ1 เดือนสุดท้ายก็จะ สิ้นปีแล้วนะครับ ยังว่าอีกแหละวันเวลาก็ผ่านไป <laughs> แต่ละวันแต่ละวันเนาะ ผมก็นะ เดี๋ยวบางคนก็หรือว่าไอ้พวกเก่งก็เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์อีกทำไม่ได้มันจะทำทำไมอ้าว ทำไมทำแล้วมันจะได้เหรอนะ เดี๋ยวทุกวันเนี่ย ผมไม่คิดนะว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าถ้าให้ผมหยุดทำตัวเนี่ย เหมือนยิ่งมันยิ่งกว่าเหมือนกับว่าเบรกล้อตายอ่ะนะ <coughs> ผมทำมาจนชินแล้วอ่ะชินมาแบบ เหมือนเรา ชินกับตรงนี้มีความสุขกับตรงนี้ไปแล้วอ่ะในการทำคลิปของผมอ่ะ จากตอนแรกที่มาสายเครื่องเสียงก็คืออัดคลิปลงตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเดียว นะตอนแรกก็อยากพูดอยากอะไรกับเขา พอ ตอนหลัง ก็เริ่มหัดพูดหัดอะไร ก็ เรารู้ว่าเจอกล้องเราอาจจะพูดไปไม่เป็นแล้วก็ค่อยๆพูดนะ ก็ไปเรื่อยๆ พอสุดท้ายมันก็ชินไปเองนะครับ นะชินไปเองเลย มันก็เหมือนกับว่า แต่ว่าอะไรโทรศัพท์มันเป็นส่วนหนึ่งของอีกร่างกายไปแล้วใช่ไหมเป็นอีกปัจจัยหนึ่งของร่างกายนี่การทำคลิปของผมก็อีกปัจจัยหนึ่งของร่างกายเหมือนกัน คือผมต้องทำคลิปนะ ถ้าวันไหนว่างหรือไม่ขี้เกียจผมก็ต้องทำคลิปนะ ว่าการทำคลิปของผมมันก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วอะ ถึงแม้ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินจาก YouTube ก็เหอะนะ FC ก็ไม่ค่อยดูคลิปอะไรกันเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะครับ ก็มี คอมเมนต์เนาะจาก คนคนหนึ่งนะ วันนั้นก็ลงคลิปเครื่องเสียงไปนะเป็นคลิปทักทาย ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า อะไรประมาณว่าอะไรผมกลับมาดูพี่นะหลังจากที่ผมไม่ได้ดูพี่มา1 ปีโอ้ เขาไม่ว่างหรือเขาไปไหนนอเนาะ <laughs> นึกในใจนะ โอ้เขาไม่ได้ดูผมมา1 ปีนะ เมื่อวานนี้ก็เจอคอมเมนต์นะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่ง คลิปนานแล้วมั้งที่ผมรีวิวดอกอบอ้อมโกโบริโครงหล่อ600 วัตต์นะ ก็มาคอมเมนต์ถามว่า ถ้ามาใช้ทำเบสจะดีไหมวะนะก็ไม่รู้แล้วเนาะผมก็ใส่ตู้เบสมาแต่แรกอะ <laughs> นะ ก็บอกว่าดีครับดีดีดีผมใช้ก็โอเคนะใส่กระตู้จีบินนะ จะใช้ตอบยังไงเนาะก็ผมใส่กระตู้เบสมันก็ต้องดีนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็อันนี้มาในช่อง V2 ก็คอมเมนต์อะไรไม่รู้ลืมแล้ว แต่ก็มาในทางที่ไม่ค่อยน่าเกลียดสักเท่าไหร่ผมก็เลยตอบกลับมั่งนะ ถ้ามาในทางที่น่าเกลียดหน่อยผมไม่ตอบกลับไม่เท่าไหร่เผลอๆจะลบให้นะครับFC ตอนนี้ก็ เริ่มไม่ไหวแล้วนะแสงเริ่มไม่มีแล้วนะเพราะตอนถ่ายมันเกือบเกือบ6 โมงใช่ไหมนี่ถ่ายมาจะ10 นาทีแล้วอะ แสงไม่ไหวแล้ว FC แสงไม่แถมจะไม่มีแล้วนะ ไม่รู้นะ ผมอาจจะถ่ายไปหลายวันจริงๆหรือเปล่าหรืออาจจะ ลอยกระทงก็เป็นได้ ต้องดูก่อนนะ ถ้าว่าที่บ้านเพื่อนลูกน้องพ่อเพื่อนเขากลับมาผมก็ <laughs> ไม่ได้มาถ่ายแล้วไปน่าหานั่งเล่นอยู่บ้านเขานะ คงไม่นั่งเล่นอยู่บ้านเขานะครับ ก็คง นั่งเล่นเหมือนเดิมนะ ส่วนวันนี้ก็ มืดแล้วนะวันนี้ก็มืดแล้ว ก็ คลิปตอนเช้าเนาะตอนเช้า ก็น่าจะไปถ่ายคลิปให้ชมทุกวันนะ คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะไปเวลาเดียวกับวันนี้เพราะว่าฝนตกใช่ไหม ถ้าฝนตกอ่ะฟ้ามันจะเปิดช้านะครับฟ้าเปิดช้ามาก ก็คงจะไปเวลาเดิม FC รู้ไหมว่าทำไมผมถึงแบบ เก้ๆกังๆถึงจะออกไปผมกลัวเป็นแบบปีที่ผมไปถ่ายอ่ะ ที่ว่า6:05 นแล้วยังมืดตึ๊บอยู่เลยผมกลัวเป็นอย่างนั้นแต่ก็ลืมไปว่าเฮ้ยนี่มันเพิ่งปลายฝนต้นหนาว มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่จะเป็น ธันวามกราน่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นแหละหรือไม่นั้นก็ ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละจนถึงต้นเดือนหน้าอะไรประมาณนี้มันจะ6 โมงแล้วยังมืดอยู่นะที่จริงตอนนี้ก็ไปได้ขนาด เมื่อเช้าฝนตกเมื่อวานฝนตกเมื่อเช้า ตอนตี 5เท่าไหร่นี่แหละผมไปเอ้าก็ถ่ายคลิปได้แป๊บแป๊บหนึ่งฟ้าเปิดแล้วนะ ก็ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็คงจะออกสัก ตี 5:45มั้งเดี๋ยวจะออกไปเลย นะ ไม่รู้นะว่า ฟ้าจะเปิดไหมเพราะว่าถ้าผมออกไปช้า ผมก็ได้ทำคลิปช้าเพราะถ้ามีเรื่องพูดก็จะยาวมากพอมาทำคลิปเดินเล่นเนี่ยมันก็สว่างมากแล้วนะครับ ไหนก็รถผ่านอีกนะ อ่ะครับ FC ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่ เข้ามา รับชมคลิปด้วยนะครับนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ เดี๋ยวผมถ่ายต่ออีกหน่อยนะก็ถ้าจบคลิปจะผมกดจบไปเลยเพราะผมลาแล้วนะ ผมก็พูดอะไรของผมไปเรื่อยนะครับ ก็ FC มองเห็นไอ้โจมัน น่าจะเห็นจางๆโอ้เห็นอยู่เว้ย นี่ไอ้โจมก็เดินไปของมันนะ นี่เราถึงขั้นมาถ่ายมืดจนว่าใช้แฟลชช่วยเลยเนี่ย เพราะว่าเนาะผมตื่นช้านะ ผมตื่นช้า ก็เชิญหน่อยเวลานอนเคลื่อนก็คงตอนเย็นก็คงจะไม่ได้มาถ่ายแล้วนะ เพราะบางครั้งก็อยากมาถ่ายตอนเย็นแต่เด็กน้อยแม่งก็เล่นโจ้นะ เล่นตะกร้อเล่นตีแบดอะไรเตะบอลมันไอ้โจ้มันก็ไม่กล้ามาเนาะ มันก็ขี้กลัวของมันอ่ะ พอหลังๆตอนเย็นไอ้โจ้ก็เลยไม่ได้มาเลย นะ ที่ว่าตอนนั้นมาถ่ายได้ก็เพราะเด็กน้อยมันไม่มาไงนะ พอตอนหลังเด็กน้อยมันมาก็โอ้ ปวดหัวเลยผมอะ ถ้าไอ้โจอะถ้ามันขี้กลัวกว่านี้น้อยหน่อยอะ มันก็เดินถ้าเดินมาเฉยๆมันก็เดินมาได้ไม่มีใครก็ทำอะไรมันหรอกนะผมก็อยู่ นะ อันนี้มันขี้กลัวเกินไปหน่อยไงพอตัวเองจะมาเดินเล่นเองก็ไม่กล้ามาตัวเองก็ไม่กล้ามาด้วยตัวเอง นะขนาดว่ามีผมอยู่ได้แท้ๆนะ ไอ้โจ้มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะมันจะเป็นหมาขี้กลัวนะครับ นะ เอา FC เดี๋ยวไปก่อนนะครับมา ไปละ